ซื้อรถมาเจ็ดปี ไม่เคยถ่ายน้ำมันเครื่องเลย หู เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เรียกได้ว่าเป็นบทเรียนและอุทาหรณ์ให้กับคนที่มีรถยนต์ได้ดีมากเลยทีเดียวครับ หลังจากผู้ที่ใช้ Facebook รายหนึ่ง ชื่อว่าช่างเต้ซอยเจริญสุข ซึ่งได้โพสต์ภาพของรถยนต์ยี่ห้อหนึ่ง พร้อมระบุข้อความว่า Suzuki Swift เจ็ด ปี ไม่เคยถ่ายน้ำมันเครื่องเลย นี่เป็นอุทาหรณ์เตือนเพื่อนๆทุกคน ทุกท่านที่ใช้รถบางครั้ง เจ้าของรถชอบโทษกันว่าเติมสารเคลือบต่างๆนานาแล้ว แต่สาเหตุที่จริงแล้ว เจ้าของรถลืมถ่ายน้ำมันเครื่องตามกำหนด สภาพเครื่องถึงได้เป็นอย่างที่ภาพเห็นนี่แหละครับ ทั้งนี้การถ่ายน้ำมันเครื่องคือองค์ประกอบทั่วไปที่ต้องใช้ในการตัดสินใจในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง คือระยะทางและเวลาขึ้นอยู่กับว่าสิ่งใดครบกำหนดก่อน โดยทั่วไปในประเทศญี่ปุ่นจะกำหนดให้ควรเปลี่ยนเมื่อใช้รถไปประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน กิโลเมตร หรือ หก เดือน นับจากการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครั้งล่าสุด ถึงแม้ว่าโรงงานจะกำหนดว่าควรเปลี่ยนเมื่อใช้ไปประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร หรือภายใน หนึ่ง ปีก็ตาม แต่ในความเป็นจริง เราต้องการให้เครื่องยนต์สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพดีตลอดการใช้งาน จึงนิยมที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยรอบระยะเวลาที่สั้นลง เพื่อให้รถสามารถใช้งานได้ดีมีกำลังสูง รอบเวลาในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่สั้นลงขึ้นอยู่กับสภาวะการใช้งานของน้ำมัน มันเป็นเรื่องที่แปลกที่กล่าวว่าการใช้งานรถในระยะสั้นๆ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อยๆ เช่น สิบ นาที หรือไปซื้อของใกล้ๆ ทั้งๆที่ในความเป็นจริง การขับรถในระยะสั้นๆ ทำให้น้ำมันเครื่องไม่ร้อนถึงจุดที่เหมาะสม ทำให้น้ำและน้ำมันในเครื่องยนต์อาจเกิดการรวมตัวกันได้ ทำให้เกิดตะกอนและสนิม ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดการสึกหรอ และทำให้ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ลดลง ดังนั้น รถที่ไม่ค่อยได้ใช้งาน ก็มีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนถ่ายอยู่เสมอ ขึ้นอยู่กับสภาวะการใช้งานและการบำรุงรักษา อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเรื่องราวดังกล่าวจะผ่านมาแล้วกว่า สิบสี่ สัปดาห์ แต่ก็ยังเป็นอุทาหรณ์ของคนใช้รถได้ดีมากเลยทีเดียว งานนี้ใครยังไม่ได้เช็คเครื่อง ก็ต้องรีบๆเลยนะครับ ก่อนที่รถจะเป็นอะไรไป เดี๋ยวจะเสียเงินมากกว่าเดิมนะ จะบอกให้ ขอบคุณข้อมูลและภาพจาก Facebook ช่างเต้ซอยเจริญสุข